สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับจารย์เก๋พารวยเฮ้ยวันนี้ลูกศิษย์มาไวเว้ย
มาตรงเวลา
มีคนช้ากว่ามึงวันนี้
แขกรับเชิญ
เอางี้ต้องบอกก่อนว่าเทปนี้มีแขกรับเชิญครับนี่เป็นคนแรกที่มาเลยเมื่อวานผมโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวไปบอกว่าอยากใครอยากมาแจมกับจารย์เก๋มาได้เลยเป็นสาวๆเป็นอะไรเงี้ยมาสายรั่วสายอะไรกันมา
คอนเซปต์คือใครก็ได้ไม่ต้องเป็นนางบ่งนางแบบอะไรมาได้หมด
feel เพื่อน feel เพื่อน
feel เพื่อน feel พี่น้องอ่ะ FC ที่ดูอยู่ก็ได้นะแต่อยากมาก็มานะครับ
แล้ววันนี้คนแรกคือ
น้องโบขอเชิญน้องโบเลยครับ เย้มาเลยลูกอยากเงินเงินหน่อยเป็นเด็กบ้านๆ
พี่โบนั่งข้างพี่
โอ้ยเป็นไง
น้ำหอมหอมเหมือนกันนะพี่เก๋
สวัสดีสวัสดีก่อนหน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่น้องโบไอ้เฮียได้กล้องนี้เขาชอบต่ำเนี่ยมันเป็นอะไรอะไรแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยครับลูก
จาน
สวัสดีค่ะ ชื่อโบค่ะ
โบแค่นี้เหรอ โบทำอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ทำธุรกิจที่บ้านนะคะ ขายบ้านมือสองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอโอ้โหตัวเล็กแค่นี้ขายบ้านหลังก็เริ่มมาลาเลยเหรอเฮ้ยไม่ธรรมดานี่หว่า
ชอบอะไรใหญ่
ชอบอะไรใหญ่ๆเอามาละไม่ได้แล้วเฮียกูเล็กด้วยแฮะนึกยังไงอยาก มาจับเลขกับอาจารย์
ๆ ก็ชอบเล่นหวยอยู่แล้วทีนี้ก็
เล่นหวย
เราติดตามเพจอยู่ไงเราก็เลยแบบอยากมาลองล้วงดู
อ๋อเหรอเฮ้ยล้วงหวยเหรอ
ล้วงไข่
ล้วง
เอ้
เฮ้ย
ย
แล้วปกติแทงบ่อยไหมครับ
ก็ไม่
ปก อย่างนี้แหละสนุกตรงนี้แหละปกติไม่ค่อยได้แทงกันปกติจะโดนก็แทง หยอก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 โดนแทงล่าสุดเมื่อไหร่ลูก เฮ้ยได้ข่าวงวดที่แล้วถูกอ่ะ
ถูกค่ะ
ถูกหวย
ถูกแดก
ว้านี่มีมุกดีกว่ามีมุกเด็ดๆสักมุกหนึ่งไหมสโลแกนก็ได้จับซะหน่อย
โกดคือโง่ ปีโป้แกะยาก
ว้า เฮ้ยงั้นเราขอสีเขียวนะเฮ้ชอบสีอะไรลูก
สี
ไอ้
เขิน
กูรู้นะคิดอะไรนะ
ด้วยเขิน
น้องโบพี่ขอสักตับหนึ่งว่าไปเลยลูก
วันไหนที่คุณลุ้งโปรดจงรู้ไว้ว่า
คุณ
ลื่น
เว้ย เฮ้ย
เอ้าลื่น
กล้องนี้จังไร มาเรามาจับเลขกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจับเลขหลักก่อนเดี๋ยวหนูเขย่าพี่จับ3เลขโอเคนะพร้อมเลยมางั้นหนูเขย่าเลยลูกยกสูงๆแล้วเขย่าสิลูกยกสูงๆอีกเขย่าเขย่าแรงๆอย่าแรงๆเด้งๆเด้งๆเด้งๆดึ๊บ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 กระแทกกระแทกเข้าไป โอ้ โห กล้องไปไหนได้ไปไหนแล้วไอ้เนี่ยใกล้ๆเฮ้ยเอา9
เฮ้ย เอาก็ต่ำไม่ได้ก็สูงนี่
3 6เฮ้ยสวยนะ เลขต่อไปจังเขย่า
เฮ้ยอย่าเขย่าแรงๆอย่าเขย่าแรงๆ
โอ้พอแล้วเหี้ย
เลขมันยังไม่ขยับเลย
จะเสร็จอยู่แล้วไอ้ที่ผาย มาเดี๋ยวจังเขย่ามา3เลขลูกแล้วคนต่อไปใครจะกล้ามาเนี่ยเฮียเขย่าแสลงจะ 0 6เอาว่ะ
ห้า
เฮ้ย สวยนะเอาลืมมา <laughs> ลืมอ่ะต่อไปเลขไขว้เราจับคนละเลขอ่ะพร้อมเขย่าเลยลูกเลขไขว้ยกสูง เดี๋ยวจานจะเห็นเลข อ่ะมาพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะบอกก่อนเลยเท่าไหร่
สามค่ะ
3 0เฮ้ย
สวยนะ
สวยนะนี่0330ครับผมมา
เลขหลังนะครับ
ครับ
936 นี่เราก็จะมี 90 96 95 นะครับ 30 36 35 นะครับ
ครับ
60 66 65 นะครับ
ครับ
เลขรองเป็น 065 เลขควายจากอาจารย์เก๋แล้วก็พี่โบนะครับผม 30 แล้วก็
ครับ
03 ครับ
แน่นอนครับถ้าเลขอั้นไปซื้อได้ที่นี่เลยครับกองสลากพลัสลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็ม
บ้านแผ่นดินไหวแล้วแผ่นดินไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยบ้านแผ่นดินไหวว่ะเฮ้ยโอ้โหใครมา
แผ่นดินไหวแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยชิบหายแล้วพายุเข้าโอ้ยตายแล้วว่ะอะไร
ก่อนจะลากันไปวันนี้นะฮะน้องโบมีอะไรอยากขายขายเลยลูก
ก็คือโบทำซื้อขายบ้านมือสองอะค่ะพร้อมจัดสินเชื่อ จัดสินเชื่อฟรีเลยลูกค้าสามารถกู้ได้เต็มเลย
แล้วถ้าผมแบบเป็นฟรีแลนซ์เนี้ยมีปัญหามาปรึกษาได้ปะ
ใช่ปรึกษาได้เลยค่ะ
ฝากน้องโบด้วยฝาก IG Facebook ไปเลยฮะว่าไง
เฟซบุ๊กก็โบอะค่ะ BOW วิชุดา WITCHUDA โบวิชุดา
IG
IG ก็
พูดมุมนี้บ้าง
โอ้ยเฮียเดี๋ยวก็ไม่มีใครเข้ามาหรอกเอา IG ไปต่อ
IG ก็ BOWLING
L แต่ L เลย L พอแล้วเดี๋ยวไม่มีใครมาเทปกูไอ้เหี้ยเอาพอแล้วพอแล้วจากไรพอแล้วมาแล้วจารย์เก๋กับเพจผ่ามต้องขอลาไปวันนี้ฝากตีกระดิ่ง
L
smoking พลัง everyday ให้จารย์เก๋เพจผ่ามแล้วนะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับใครอยากมาเชิญนะครับเทปต่อไปเจอกันบ๊ายบาย
ไอ้เหี้ยแผ่นดินไหวแล้วนี่
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเฮียจะมีใครมาไหมเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
ลำพาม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 